กล้วยหน่วยงามๆ เสี่ยวให้ปลา ของหวาน ปอกให้ปลาก่อน มากๆ เลยพี่น้อง นี่ ปอกให้ปลา เอาจังซี่เลย
ทีละหน่วยมา อยากเห็น
เห็นบ่ มันจมดิ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
อ๋อ นี่ นี่ ตรงนี้เขาเลี้ยงปลาตะเพียนกับปลานิล นี่มาแล้ว เห็นบ่ครับผม นู่น โอ้โหย เบิ่ง นี่แต่ตัวใหญ่
ปลานิลบ่ค่อยเห็นเนาะ ปลานิล
เห็นบ่
เห็นแต่ปลาตะเพียน
มาเด้อ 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 เป็นปลากินพืช เบิ่ง เบิ่ง คุณน่ะ คุณน่ะ นี่แหละพี่น้อง คลังอาหารที่สะสมไว้ เบิ่ง คุณ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นี่ อยากกินก็จับเอาเลย
เมื่อก่อนก็มาหว่านเนาะ
แม่น เมื่อวานได้ปลากันเนาะ ที่ละเศษเหลือก็เอามาให้นี่ เป็นพวกใบหญ้าใบหยังต่างๆ นี่ เป็นใบหญ้านะ เขาก็เอามา
เกี่ยวหญ้า
แม่น บ่อพุ่นแห่งหลาย อันนี้เป็นกล้วยที่ว่าเศษเหลือไหม กล้วยมันนั่นตายแดด ก็เลยเอามา นี่สิ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มันข้ามไปกินพุ่นน่ะ
ปลาเราพุ่น
โอ้โห พี่น้องมันคลังอาหาร อยากให้มาสร้างไว้ครับ นี่ เลี้ยงอยู่เลี้ยงกินนี่พี่น้องมึง
ได้กิน โอ้โห พอได้กินได้อยากเพิ่นว่า
ปลาตะเพียน พุ่นน่ะ มึง นี่ตัวใหญ่เลย เอาไปเป็นปลาส้มก็ได้
ลาบแซ่บ
ลาบก็แซ่บ นี่ตัวเทาๆ ตัวกำลังพอกินเลย พุ่นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง พุ่นน่ะ โอ้ย เห็นบ่ ข้างล่างนี่มีแต่ตัวใหญ่เลย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้โห พี่น้อง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ น่ะ
อย่าพูดหลายเดี๋ยวแขกสิมา
เหรอ ไม่เรียกแขกว่ะ เป็นความสุขครับ ความสุขที่เราได้ เลี้ยงอยู่เลี้ยงกิน
ไปเบิดยัง
นี่ คันเฮามื้อหนึ่งเกิด มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาเช่นอย่างเช่นโรคระบาดหรือว่าอิหยังต่างๆตามที่มันเคยผ่านมาเนาะ หรือว่าคันเฮาเฮ็ดเตรียมไว้จั่งซี้ มื้อหนึ่งก็กลับมาอยู่บ้านหรือว่ากลับมาพักผ่อน พาลูกมาเฮ็ดกิจกรรม นี่ สิ่งที่เราเตรียมไว้มันสามารถตอบโจทย์ได้พี่น้อง ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนี่ บนคันนาเห็นบ่มีต้นไม้ นี่เราเติมน้ำลงใน สระ เลี้ยงปลา เบิ่งครับเนี่ยมันมีอยู่มีกินได้พี่น้อง เห็นบ่ มันมีความสุขเลยครับ ความสุขที่ประเมินค่าไม่ได้ไหม
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็เราก็ปลื้มใจแล้วก็ดีใจได้เพราะว่ามันเป็น ผลิตผลของเราที่เราได้ สร้างไว้นะเนาะ อุ้ยข้างล่างมันเป็นตัวยังไง พี่น้องเห็นบ่ เบิดล่ะ
เอาเนาะ
มีทั้งเบิด6บ่อพี่น้อง6บ่อก็มี บ่อนี่สิเลี้ยงปลานิลกับปลาตะเพียนส่วนมากสิเป็นปลานิลกับปลาตะเพียนหลายส่วนคลองไส้ไก่นี่สิเป็นปลาธรรมชาติเป็นปลาดุกกับปลาช่อน นั่นน่ะ โอ้โหให้พี่น้องมึงเนี่ย แอดมินมึงพูดน่ะ ให้พี่น้องมึงปลา ตะเพียนนั่นมีแต่ตัวงามไหมครับ ตัวนวลๆงามงาม
น้ำก็ไหลดีดี
น้ำก็ไหลดีครับ อยากหยุดความสุขไว้ จั่งซี้ <laughs> นะครับแต่เราก็มาชาร์จแบตมา ในสิ่งที่เราเฮ็ดได้ทำกิจกรรมในสวนตัดหญ้าดูแลต้นไม้ดูแล ผลไม้ รวมถึงไม้ผลพวก ไอ้เขาเอิ้นหยังที่ใช้ในครัวเรือนนะ มะนาวมะละมุดมะพร้าวน้ำหอม กำลังงาม โอเคครับผม เบิดแล้ว กลับกันเด้อป่าเด้อ หากินตามอัธยาศัยเด้อบัดนี้ <laughs> นี่ครับ ยังเลยครับ